เอาถือว่าได้เตรียมเตรียมแรงมากเลยพี่น้อง ดูที่เลยพี่น้อง อ๋อ พี่อ่ะ โอ้โห ปลาคอใหญ่พี่น้องครับ ลูกหลายครับอืม นายตึก สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานบ้านโพนทองมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับห่างหายไปดนครับพี่น้องยากน้ำกันน้ำงาน ครับช่วงนี้งานหลายแหน่จังน้อยพี่น้องครับ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสแล้ว โอกาสมาแล้ว อ่ามาใส่เบ็ดพี่น้องครับ เบ็ดกับเบ็ดเบ็ดโฟมพี่น้องเบ็ดปอมเบ็ดโฟม ครับบ่รู้ว่าสิมันบ่ สิพอได้อยากได้กินบ่พี่น้องครับไปดุนกันเบิ่งพี่น้อง ปลาบ่เขาเลย โอ้ปลาไหลเลยครับ อ่างมื้อนี้พี่กัดกับ อ่างเก็บน้ำห้วยสะพานคือเก่าพี่น้องครับ หมองเก่าหมองเดิมหมองหากินหาอยาก ตัวแหลกแหกมันมาแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่บูบูล่ะ มาลองจับกัน ใช่ละ ใช่ละบาด โอ้นี่ไป โอ้ยปลาขอหน่อยลูก อืม เห็นว่าพี่น้อง เอาถือว่าได้เตรียมเตรียมแรงมากเลยพี่น้อง อืม ตายพี่น้องตาย เอามันมันพี่น้อง เอาพี่น้อง คือสีตุ่มๆพี่น้อง โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วปลายังวะ โอ้เห็นบ่พี่น้องทองขาวๆ เอาเอาเอาเดี๋ยวว่าอองเบิ่งก่อนปลายังพี่น้อง เอามันมันมันพี่น้องมัน ว่ามันสิบ่ได้ตัว โอ้ปลาคอใหญ่พี่น้อง ปลาคอชะโด ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ อืมว่ามันมาถือ ว่ามันสีไอพีไอน้องอืม มันมันเลยพี่น้อง โอ้บักใหญ่เลยว่ะ อืม สี่ตัวพี่น้องมึงจีเลย อ่า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ก็หมานบ่พี่น้อง เอาค่อยรุ่นไหมครับ นี่นะ สีเลี่ยงที่เปียกน้ำพี่น้อง อ่า ปลาดุกพี่น้องเห็นไหมเนาะ งามครับ แต้มสามมาแล้วพี่น้อง แต้มสี่สิได้บ่ เอาเห็นโตแล้วพี่น้อง เห็นโตแล้วพี่น้องเอามัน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  แต้มสี่นี่พี่น้องปลาดุกปลาดุก หนวดมาพี่น้อง ยังบ่ตายพี่น้องยังบ่ตาย ตัวใหญ่เลย ตัวนี้พี่น้องตัวนี้ นี่ลอยขึ้นมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาหญ้าตัวนี้ออกจังสิเห็น เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นไหมพี่น้อง หมานหมานพี่น้องมันหมาน เนี่ยพี่น้อง แบบใหญ่พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเอาก่อนครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เป็นเลยพี่น้อง เนี่ย โอ้ทุลักทุเลนี่เด้อพี่น้อง อืม แบบใหญ่พี่น้องครับแบบใหญ่มันมันพุ่นปลาดุกเขื่อนครับพี่น้อง ครับตัวนี้กินเลิก กินเลิกแห้งพี่น้อง ต้องใส่เป็นอันนี้เลยเด้อขออนุญาตครับเก็บครับ มันมันครับ ว่าแม่นบ่ถือพี่น้องเอ้ย ปลาดุกใหญ่พี่น้อง เห็นนิ่มๆนี่บ่เมียนเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตายครับ แบบใหญ่เลยอ่ะ ดูที่เลยพี่น้อง พี่ว่า แบบใหญ่พี่น้อง ว่ามันบ่ถือเขียนนิ่มๆนิ่งๆลูกใหญ่พี่น้อง โอ้บ่ทันเน่าอยู่ นับแต้มครับ แต้มที่ห้าโอ้มัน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 พี่น้อง เพีย เอาเอาติดตามเบิ่งครับเรื่อยๆ เบ็ดหายไปทางไหนพี่น้องว่าอองใส่ไว้นี่ ใส่ไว้นี่แล้วมันเศร้า โอ้พี่ พี่เสือกมันหน่อยพี่พี่น้อง โอ้ถือพี่น้องถือถือ ป้ายังเลย โอ้จูนพูนพี่น้องป้าคอใหญ่พี่น้อง โอ้โห ปลาคอใหญ่พี่น้องครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ปลดก่อน ปลาขอใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้มันมันมัน อืมแบบใหญ่เลยพี่น้องเลยโอ้นะ อืม ถือเต็ดตอนคืนเหมือนทีนี่ พี่พี่น้อง นี่ครับ เอาเอาเก็บแต้มก่อนครับพี่น้องครับ ใส่ไปสองหลังครับทางเขาลงมา เป็นแปนเลยพี่น้อง เขามาหาขุดใส่เดือน อืม ก็จะบ่เจอดอกหลัง เม็ดสีดีแต่ว่าเหยื่อหล่อนครับพี่น้อง กองกันสีสั้นในเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ถือให้ มาคนเดียวครับ เอ้า หลังนี่ถือพี่น้อง เนี่ย ปลาดุกพี่น้องนี่พันเลย เฮีย โอ้มันครับพี่น้องครับ อืม ปลาดุกพี่น้องปลาดุก โอ้พันครับพันนี่เดียว โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ปลาดุกหลายครับอืม ในถือช่วงกลางคืนนะพี่น้อง พอได้พี่น้องพอได้พอได้อยากได้กินอยู่ครับ กินเลยอีกแล้วพี่น้อง พอได้กินครับยี่สิบหลัง แบบใหญ่พี่น้องครับ มันพี่น้องเก็บแต้มครับ มาอีกแล้วพี่น้องครับปลายังบุญเลย ขาวจนพลเบ็ดเบ็ดเบ็ดโฟมครับไอ้ ครับทั้งคนไอ้เพิ่นมาตีเหยื่อปลอมโอ้ปลาตองไก่พี่น้องครับ
ยังไงจะไปใส่ใส่พ่อเด้อ
เป็นยังก่อนครับไอ้
เจ้าเคยเสียนะ
เขาลักบ่
ผมก็จะส่งเขาเจ้าอยู่
เขาลักรถนี่บ่ไอ้
บ่รถบ่เอา เอาของในรถ
โอ้ครับ
แกก็ใส่ไว้เข้านี้หมด
ครับไอ้เพิ่นบอกครับพี่น้อง จอดรถจอดเรือกันระวังครับอยู่นี่ นี่ลักของกันพี่น้อง ตองไก่ครับพี่น้องครับ
แกนี่หมดเราย่านเสียนะเราเรียก
พอดีถือช่วงมันงัดพอดีตีน้อง
จักแม่นเก่า
โอ้ครับ
เสียดาย ห้าบาทสิบบาทให้หัวมันอยู่
ครับ ทำมาหากินเอาดีกว่าเนาะไอ้เนาะ ครับ
ตัวกันเลย
ครับไอ้ไส้เพิ่นมาตีเหยื่อปลอมมันเตือนมากพี่น้องครับโจรลักรถลักของ มันมันครับพี่น้องครับ เห็นนิ่งๆครับพี่น้องว่าแม่นบ่ถือ โอ้นะขาวๆพี่พี่น้อง พี่แต่ว่าส่วนมากมันตายพี่น้องครับเพราะว่ามันกินลึกนี่ ถ้ามายามตอนขึ้นก็บ่บ่ตายหรอกครับแต่ว่าแถวนี้มันอันตรายมันมายามยามขึ้นบ่ได้พี่น้อง คือไอ้เรามา ไอ้ตีเหยื่อปลอมเราบอกเมื่อกี้พี่น้อง ว่ามันลักของกันมันอันตรายพี่น้อง อ่า เตรียมที่ตัวไรบูเดียสรุปยอดให้เบิ่งครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับสรุปยอดเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่ สองหยักใหญ่พี่น้อง ความมันพี่น้องครับตัวนี้ปลดบ่ได้ ปลดบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ ดินแห้ง ปลดบ่ได้พี่น้องครับ มันตายอยู่มันเลยดินแห้งพี่น้อง อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าได้สิบโตครับพี่น้อง สิบโตโฟมยี่สิบหลังพี่น้องครับ ครับผู้ใด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถือใจก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องในเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อีสานบ้านโพนทองพี่น้อง ครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีสาก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าคลิปใหญ่จึงพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ยใหญ่พี่น้อง แย่บังเอฟ มันๆครับ